สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะของชั้นม.4 นะคะ เราจะมาเรียนต่อกันนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนนะคะ 2564 เราจะเรียนกันในเรื่องพลังของภาษานะคะ พลังของภาษานะคะ มีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นตัวชี้วัดที่ท 4.1 ม.4/1 นะคะ ในเรื่อง อธิบายธรรมชาติของภาษา พลังของภาษาและลักษณะของภาษานะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูจะให้ คำถาม 3 ข้อนะคะคำถามนี้อยู่ที่หน้า 17 นะคะ หนูได้คำตอบแล้ว ให้เขียนคำตอบลงไปในหนังสือเลยนะคะ แล้วเหมือนเดิมนะคะก็คือ ส่ง งานผ่านไลน์ส่วนตัวนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งมาครูจะเก็บไว้นะคะ เพื่อให้คะแนนกับ พวกเราทุกคนนะคะคำถามมี 3 ข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. เหตุใดจึงกล่าวว่าภาษามีพลังต่อบุคคลและสังคม 2. ภาษามีผลต่อความรู้สึกอย่างไร อธิบายให้ชัดเจน 3. ผลที่เกิดจากพลังของภาษาที่สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้มีอะไรบ้างนะคะ พร้อมยกตัวอย่าง นี่คือคำถาม 3 ข้อนะคะ ที่เราจะทำในวันนี้ นะคะคำตอบจะได้หลังจากที่เราดูสไลด์นะคะจบนะคะ คำถามอยู่ที่หน้า 17 นะคะ หนังสือหลักภาษานะคะ ไปกันต่อนะคะ ค่ะ พลังของภาษาคืออะไรคะ พลังของภาษาหมายถึงผลกระทบที่เกิดจากภาษาไปสู่ผู้รับสารนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอาจจะเป็นความคิดความรู้สึกการกระทำซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาษามีอิทธิพลเปรียบเทียบดังพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อมนุษย์เรานะคะ ค่ะ พลังของภาษาที่มีผลต่อความคิดนะคะ มันไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะ เขาก็สะท้อนออกมาในด้านของความคิดทัศนคติ การชี้แนะการสั่งสอนนะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ข้อความ3ข้อความในสไลด์ ก็คือผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก การปฏิบัติงานคือการปฏิบัติธรรม และความกลัวเป็นสิ่งที่ใจของเราสร้างขึ้นเองนะคะ เช่นเราอยู่ในที่มืดๆ เราจะนึกถึงความกลัวเรื่องผีนะคะ ใจเราเป็นคนคิดก่อน ต่อไปนะคะ พลังของภาษาที่มีต่อความรู้สึก นะคะผู้รับสารจะรู้สึกดีใจ เสียใจ หวั่นใจ หรือว่าหวาดกลัวนะคะ เป็นการ เป็นการที่เราอ่าน แล้วในเนื้อหาของผู้อ่านนะคะ จะรู้ว่ามันมีถ้อยคำนะคะ ที่แสดงถึงความรู้สึกต่างๆ ดังตัวอย่างนะคะ ก็คือลิลิตองค์การแช่งน้ำนะคะ ในแบบเรียนเราจะมีนะคะ เราจะมีในหนังสือเรียนเราด้วย นักเรียนดูตามไปได้นะคะ ดูตามได้เลย แล้วก็จะมีคำอธิบายให้ด้วยนะคะ จากข้อความด้านบนนะคะ จุ่งมาสูบเอา เขาผู้บ่อซื่อ ชื่อใครใจคด ขบถเกียรติกาย วายกระทู้ฟาดฟัด ควานแคว้นมัดศอก หอกดิ้นเด้าเท้าถก หลกเท้าให้ไปมิทันตาย หงายละงมละงม ยมบาลลากไป ไฟนรกป่าปิ้นดิ้นพลาง เขาวางเหนืออภิจี ผู้บ่ดีบ่ซื่อนะคะ ในนี้ก็ เป็นคำกล่าวที่การสาปแช่งผู้คิดคดทรยศต่อกษัตริย์ในอยุธยานะคะ ถ้อยคำที่มีความหนักแน่นตรงไปตรงมาจะสะท้อนให้เห็นความน่ากลัวนะคะ เช่นคำว่าขบถ ฟาดฟันลากไปนะคะ ดังนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พลังของภาษายังสะท้อนผ่านเพลงปลุกใจนะคะ เช่นเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดนะคะ เนื้อเพลงนะคะ จากเนื้อเพลงจะเห็นได้ว่า ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมมีกำลังใจต่อสู้ มุ่งมั่นที่จะทำความดีเพื่อประเทศชาติของเรานะคะ ยอมเสียสละชีพนะคะ โดยมีคำที่เน้นย้ำให้เกิดพลังก็คือ นะคะ สู้ศึกไม่หวั่นไหว ลุกโลม ฝ่าฟัน ใจทนง แน่วแน่ แล้วก็เกียรติธำรงนะคะคำพวกนี้นะคะเป็นคำที่ อยู่ในเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดนะคะทำให้รู้สึกอย่างไรต่อ เนื้อเพลงนะคะทำให้เรามีความฮึกเหิมนะคะ สู้ศึกไม่หวั่นไหวยอมฝ่าฟันนะคะเพื่อประเทศชาติของเรา ต่อไปนะคะพลังของภาษาที่มีต่อการกระทำ เช่น องคุลีมานจะฆ่าสตรีผู้หนึ่งซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นมารดาและเมื่อพระพุทธองค์ตรัสขึ้นมาว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด ทำให้องคุลีมานเนี่ยเกิดมีสติขึ้นมาชะงักคิดขึ้นมาได้นะคะว่า ภาษาที่ส่งมาเนี่ย สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของ บุคคลลงได้นะคะ ค่ะสรุปนะคะภาษามีพลังในการสื่อสารทำให้เกิดผลเป็นนามธรรมและรูปธรรมนะคะ จึงจะให้ความระมัดระวังเลือกใช้อย่างสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็สังคมของเราด้วยนะคะ ค่ะในคำตอบนะคะ นักเรียนคะหลังจากที่เราดูสไลด์ไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูคำถามของเรานะคะคำถาม3ข้อนะคะนักเรียน ขอให้เขียนคำตอบด้วยเรามาดูกันนะคะคำถามข้อที่1นะคะคำตอบของเราจะอยู่ที่หน้า15นะคะ จะอยู่ที่หน้า15ประมาณบรรทัดที่4นะคะข้อที่1นะคะต่อไปข้อที่2นะคะคำถามข้อที่2นะคะ ที่บอกว่าภาษามีผลกระทบต่อความรู้สึกอย่างไรนะคะจะอยู่ที่คำตอบที่ นับจากข้อความข้างล่างขึ้นมานะคะ2กล่องข้อความก็จะเจอ3บรรทัดนี้นะคะคือคำตอบข้อที่2นะคะ และก็สุดท้ายนะคะคำถามข้อที่3ผลที่เกิดจากพลังของภาษาสามารถเห็นเป็นรูปธรรมมีอะไรบ้าง นะคะเช่นภาษาที่ส่งมาเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อนะคะถ้าเราได้ฟังแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะซื้อนะซื้อเลยนะคะนั่นก็คือ ผลที่เกิดจากพลังของภาษาที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการเลือกซื้อจากคำโฆษณาที่เราได้ยินนะคะสำหรับวันนี้นะคะการเรียนภาษาไทยของม.4 เรื่องพลังของภาษานะคะก็จบลงนะคะขอให้นักเรียนส่งงานเหมือนวันที่2มิถุนายนนะคะคือถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ขอให้ทบทวนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ